สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาอัปเดตนะต้นมะละกอนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาหลายๆรอบนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือต้นมะละกอแต่ละต้นก็เริ่มมีดอกมีผลแล้วนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ของแต่ละต้นที่ว่าออกดอกออกยอดมาให้ดูนะคะ ก็พอจะได้กินอันนี้คือต้น
อันนี้บะเตดพันธุ์เตี้ย
มะละกอเตี้ยนะคะ ออกหลายลูกแล้ว เย้ๆ ดินมันไม่สวยนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ฝนมาช่วยชีวิตนะคะ ก็คงจะพอได้กินอยู่ นี่เราก็ถ่ายต้นละวิสองวิมาให้ดู ย่อๆมาให้ดูนะคะ รวบรวมมาให้ดูนี่ค่ะ แต่ละช็อตละช็อต ก็คือติดทุกต้นแล้วนะคะ เย่ๆ เราจะได้กินผลงานเราแล้ว ปลูกเป็นร้อยกว่าต้นนะคะเพื่อนๆ เหลือแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ